โอ้โล
ขอโทษอะไรอะไม่รู้
โอ
ทะลึ่งกับ้ผู้บังคับบัญชาเหรอมึง
เออ เออมาเ
เนี่ยถามดาวนะ
สามดาว
เออตั้งใจฝึกนะลูกเดี๋ยวจะได้เป็นห้าดาวแล้วจะได้เป็นไก่ย่างแล้วนะ
เออ เออ เออ
เออเป็นไก่ย่างนะ
เออ
อย่าไปเล่นนะกับผู้บังคับบัญชา
เออ
เออตบหน้ามึง
เออไอ้
ทำไง
อืม
ยิงปืน
อืม
เออยิงปืนสิ
อ๋ออยาก
อืม
อยากยิงปืน
เออ
อะไรยิงเลย
เออ
เออ
โอ
ทหาร
้
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทหารต้องยิงปืนด้วยเออเป็นไง
เออนี่ครับ เราพก จุดสองห้อย
เออ
นี่เอาเลยครับ
มามาแล้ว
ด้วยความเงียบนั้น กองทหารผ่าน ชักปืนขึ้นประทับ แล้วเขาก็เล็งไป เล็งไปเมื่อได้เป้าหมายแล้วเขาจึงยิง
ปี
อุ้ย ว่าไอ้หนู
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ไอ้ยิง
เออเดี๋ยวไอ้ไอ้
ไม่ได้
ไอ้หนูยิงยังไงแม่แล้วนั่งอย่างนี้เลยลูก
โอ้ โอ้
แม่เขาโดนยุงกัด
เอ้ยนี่นะอูเลย
มันไม่ใช่
ใช่
โอ้ย
ไอ้หนูปืนน่ะมันไม่ได้ดังอย่างนั้นปืนมันดัง ปัง
เออ
ฮะ
ปัง
ปัง
ไอ้เนี่ยหนูจะชักปืนมาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เอาประทับจริง ปัง
เออปัง
เออปัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออเอาเอาอีกกระบอกนึงมาอีกกระบอกมันก็ใช้ไม่ได้ลูก
ไอ้ไอ้ ไอ้ เอา
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอาเอา
มันอะอันนี้เอาปืนนี้
เออ
อ่ะ
โอ้โห ทำไมมันเล็กจังเรา
โอ้ย
โอ้โห
เป็น
แม่นไร้ค่าเลยกู
เอาอันใหญ่ๆหน่อยเด้อเออ อันใหญ่ๆนี่เออต้องเอาของมันเนี่ย
เออ
โอ้โห ใหญ่ๆอันนี้ปืนเขาใหญ่
เอาเอาของลุงอีกอันหนึ่งไหมลูก
เออ
มีเหรอ หาย
เป็นปืนยิงกำแพงลูก
เอออ่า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 
เออหนักไปเอออันนั้นไปยิง
อ่าไอ้ ไอ้
เออ
ไอ้
ยิงเที่ยวยิงเที่ยว
ไอ้ไอ้
วันนี้คงจะไม่พลาดเป้า เอาละเขายกปืนขึ้นมาประทับ สายตามุ่งมั่น
โน่นเดี๋ยวเท่านู้น
มองไปที่เป้าหมาย แล้วเขาจึงตัดสินใจ
ยิง
เอ๊ะ
มันไม่ได้ยิงให้หลานดูดิ
โอ้ ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้
เอ้ย
เนี่ยลูก
เสียงมันไม่น่ากลัว
เอ้ ย
ทำไมหนูอย่างนี้ล่ะลูกหนูหนูเก็บนะลูกหนา
เออเก็บไว้
เอ้ย
นี่ดูดู
เอ้ย
นี่ดูดูดูเขานี่
เรา
เสียงมัน
ขอยืมปืนหน่อยดิ
เราอี
อะไรนะ
ยืมปืนหน่อย เออยืมมา
เอาไปที่
ปืนล่องหน
ทำไมเราผายไม่มีเลยไง กูไม่เห็นแน่ตรงนี้เนี่ย
เออ เออนึกว่าฝุ่น
ปืนปืน มีเท่านั้นแหละ
เอ้ยอีเอาเงิน เอาเงิน
เออเออใช่ลูกเกาสังคังลูก
ปืนมันมาถามว่าเอาอย่าง
เอา
เออเอาอย่าง
อัน
สังคังสารนัง
อืออีอู
เออปืนยิงปืนยิง
เออสาร
อู
สารนังสารนังคัจฉามิลูก
มาอิน
เขาได้หยิบปืนขึ้นมา เขาเล็งไปที่เป้าหมายเหนี่ยวไก สายตาของเขาจดจ้องมองที่เป้าหมาย หลังจากนั้น เขาก็ยิง
ปี
หายเปียง
เออโดนปีคุกคาม
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ๋ออะไรเดี๋ยวไปฝึกเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงจริงปืนจริง
เดี๋ยวไปยิงข้างหลังเลย
เออเดี๋ยวลุงพาไปนะ
เออ
โอเคโอเคเออ
โอ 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 ไปอยู่อ่ะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปในเมืองเดี๋ยว
เดี๋ยว ผมจะไปยิงปืนนะ
ไป
เดี๋ยวพาหลานไปหน่อย
เอ อ